คุณจะเสียเวลาทั้งชีวิตถ้าไม่รู้เรื่องนี้ จงเลือกทำสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อน ถ้าคุณไม่รู้จักเรียงลำดับความสำคัญของสิ่งที่คุณต้องทำ คุณจะเสียเวลาไปทั้งชีวิต และเสียเวลาเล็กๆน้อยๆกับแต่ละวัน และลองคิดดูนะครับว่าเวลาเล็กๆน้อยๆแต่ละวันที่คุณเสียไป มันรวมเป็นเวลาที่ยิ่งใหญ่แค่ไหนที่คุณเสียมันไป คนส่วนมากเนี่ยมักจะเสียเวลาไปกับสิ่งที่มันไม่สำคัญจริงๆ และสุดท้ายก็จะไม่สามารถบรรลุเป้าหมายที่ต้องการในแต่ละวันได้ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่จะทำให้คุณเนี่ยประหยัดเวลาและใช้เวลาอย่างคุ้มค่าคือ เลือกทำสิ่งที่สำคัญที่สุดกับชีวิตคุณจริงๆ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในการที่คุณจะทำอะไรให้สำเร็จก็คือ การฝึกโฟกัสจดจ่อกับสิ่งที่คุณทำ มีสมาธิแน่วแน่ไม่วอกแวกไปสนใจเรื่องอื่น และไม่ปล่อยให้สิ่งใดมาทำให้ชีวิตคุณเนี่ยไขว้เขวไปได้เกี่ยวกับเรื่องของเวลา คนส่วนใหญ่พบว่าการฝึกโฟกัสจดจ่อกับสิ่งที่สำคัญเป็นเรื่องยาก เพราะคนส่วนมากเนี่ยไม่สามารถหลีกเลี่ยงสิ่งที่จะเข้ามาทำลายสมาธิของพวกเขาได้ แต่ก็อย่าลืมว่าอุปสรรคที่เกิดขึ้นนั้นเป็นปัจจัยภายนอก แต่การที่คุณจะจดจ่อกับสิ่งที่คุณทำได้และเป็นสิ่งสำคัญด้วย มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของตัวคุณเอง ว่าจะมีจิตใจที่แน่วแน่ว่าจะทำสิ่งใดก็ตามที่สำคัญและทำมันให้จบ และสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณตัดสินใจอย่างแน่วแน่ ก็จะไม่มีสิ่งใดที่มาทำลายสมาธิของคุณได้ ในขณะที่คุณทำสิ่งหนึ่ง จิตใจของคุณจะต้องจดจ่ออยู่กับปัจจุบัน และงานที่คุณทำให้เสร็จ จงหลีกเลี่ยงความคิดที่จะทำให้ทุกอย่างมันวอกแวก ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเครียดๆเหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้ว หรือแม้แต่เหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้น เช่น ถ้ากำลังทำงานหนึ่ง ต้องทำงานให้เสร็จในวันนี้ จงจดจ่อกับงานที่คุณกำลังทำ อย่ามัวแต่คิดถึงเรื่องผิดพลาดที่เกิดขึ้นเมื่อวาน หรือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นและเป็นปัญหา คนส่วนมากไม่ค่อยมีสมาธิในขณะที่ทำอะไรก็ตาม ดังนั้นทุกครั้งที่จิตใจของคุณวอกแวกไปยังเรื่องอื่น จงดึงความจดจ่อของคุณกลับมายังปัจจุบัน และทุ่มเทพลังทั้งหมดของคุณลงไปในการทำงานนั้นให้เสร็จ จดจ่อกับสิ่งที่คุณกำลังทำ และข้อต่อมาที่จะทำให้คุณไม่เสียเวลาทั้งชีวิตก็คือ คุณจะต้องวางแผนที่ต้องทำไว้อย่างชัดเจน ถ้าคุณวางแผนที่ต้องทำไว้อย่างชัดเจน คุณจะพบว่างานของคุณเนี่ยมันง่ายขึ้น เป็นไปได้มากขึ้น และรู้สึกสนุกกับมันมากกว่าที่จะกดดัน เพราะคนส่วนใหญ่ที่ไม่วางแผนในการทำงาน มักจะรู้สึกว่าไฟลนก้นตลอดเวลา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณวางแผนได้ดีมากขึ้น คุณจะไม่กังวลกับมัน หรือว่ากังวลน้อยที่สุด และแน่นอนว่าการมีแผนเนี่ยจะช่วยให้คุณเนี่ยมีแรงกระตุ้นที่จะลงมือทำ เพราะคุณจะรู้เลยว่าถ้าทำทุกอย่างจบจะได้ผลลัพธ์อะไร จากนั้นฝึกจัดลำดับความสำคัญของสิ่งที่ต้องทำ จงเขียนรายการของสิ่งที่คุณต้องทำในแต่ละวัน ว่าสิ่งไหนสำคัญที่สุดที่ต้องทำก่อน สิ่งไหนสำคัญรองลงมาก็ให้เรียงลำดับกันไป วิธีนี้จะช่วยให้คุณจดจ่อกับแต่ละสิ่งได้มากขึ้น ถ้าคุณทำหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน ทุกอย่างก็คงไม่เสร็จแน่นอน คุณจะไม่สามารถจดจ่อกับอะไรหลายอย่างได้พร้อมกัน สมองเราเนี่ยจะโฟกัสได้ทีละเรื่องเท่านั้น เพราะฉะนั้นจงทำเรื่องที่สำคัญที่สุด โดยการจัดลำดับความสำคัญ ดังนั้นเวลาที่คุณจะทำอะไรลองคิดดูซิว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันสำคัญเช่นไร เช่นสำคัญต่อเงินในกระเป๋าของคุณ สำคัญต่อยอด follow สำคัญต่อยอดขายทางธุรกิจ สำคัญต่อการเชื่อมต่อกับลูกค้า ถ้าคุณจัดลำดับความสำคัญในการทำสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อน หรืองานสำคัญอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีผลต่อรายได้ของคุณ และการเติบโตทางธุรกิจมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณทำสิ่งนี้บ่อยๆ คุณจะสามารถประสบความสำเร็จ มียอดขายเพิ่มขึ้น สามารถทำเงินได้มากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามครับ คุณสามารถยืดหยุ่นได้ในรายการสิ่งที่คุณต้องทำ เพราะว่าอาจจะมีบางวันที่มีงานสำคัญมากกว่าแทรกเข้ามา คุณก็พิจารณาเอาว่าอะไรที่มันสำคัญมากสำคัญน้อย จะรู้ได้ยังไงว่าอะไรสำคัญมากสำคัญน้อย สิ่งนั้นมีผลกระทบต่อธุรกิจของเราอย่างแท้จริง นั่นแหละครับ คืองานที่สำคัญ และขั้นต่อมาจดจ่อกับสิ่งที่คุณต้องการให้เกิดขึ้น ไม่ใช่สิ่งที่คุณกลัว คนส่วนมากเวลาเริ่มทำงานอะไร ก็เริ่มด้วยความกลัว ลงมือทำไปก็ทำด้วยความกลัว แบบนี้เสียเวลากว่า บางคนไม่สามารถจดจ่อได้ ทำทำหยุดหยุด เดี๋ยวทำ เดี๋ยวไม่ทำ แบบนี้เสียเวลาไปมากกว่า ถ้าเกิดว่าคุณทำม้วนเดียวจบ ทำด้วยความตั้งใจ จดจ่อกับสิ่งที่คุณทำ คุณสามารถที่จะประหยัดเวลาได้เยอะเลยครับ เพราะคนส่วนมากคุยไปเล่นไป เดี๋ยวทำที เดี๋ยวไม่ทำที มันก็เลยยิ่งเสียเวลา และสิ่งที่สำคัญ อย่าใช้ความกังวลและความกลัวในการคิดเกี่ยวกับงานที่คุณกำลังทำ จำไว้เลยว่า คุณคิดถึงสิ่งที่คุณไม่อยากให้เกิดขึ้นมากเท่าไหร่ คุณก็จะทำให้มันเกิดขึ้นมากเท่านั้น ความคิดของคุณเนี่ยจะนำไปสู่ผลลัพธ์ เพราะฉะนั้นจงคิดถึงสิ่งที่คุณอยากให้เกิดขึ้นเกี่ยวกับงานของคุณ ฉันเริ่ม ฉันทำให้จบ ฉันทำได้อย่างสมบูรณ์แบบตามที่ฉันต้องการ จงคิดว่าคุณจะทำงานให้เสร็จ ทำกิจกรรมของคุณให้เสร็จ คิดว่าถ้าเกิดว่าคุณทำงานออกมาได้ดี จะมีผลกระทบเชิงบวกอะไรบ้าง ให้คิดถึงภาพนั้นบ่อยๆ และข้อสุดท้ายครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากจะเสียเวลาในการทำงานในการใช้ชีวิต ถ้าเกิดความผิดพลาดอะไรขึ้นในชีวิตของคุณ หรือแม้แต่การทำงาน จงใจเย็นๆ ไม่ใช่ว่าโทษคนอื่นไปหมดเลย โทษคนนู้น โทษคนนี้ โทษสังคม โทษเศรษฐกิจ โทษโรคระบาดต่างๆ สิ่งสำคัญคือคนส่วนมากเอาแต่โทษ หาว่าใครเป็นคนผิด ใครเป็นคนถูก เพราะฉะนั้นมันเสียเวลามากกว่าครับ จงใจเย็นๆ อย่าตื่นตระหนก อย่าทำให้ทุกอย่างมันดูเป็นเรื่องใหญ่จนเกินไป และยอมรับอย่างกล้าหาญที่จะก้าวถอยหลังไป เพื่อจะหาสาเหตุว่าอะไรเนี่ยทำให้คุณผิดพลาด อะไรทำให้คุณไปต่อไม่ได้ อย่าไปจดจ่อกับสิ่งที่คุณพลาด แต่จงเรียนรู้จักมันต่างหาก ให้มองเห็นด้านบวกของข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น ว่ามันกำลังสอนอะไรให้กับคุณ แล้วตัดสินใจก้าวไปต่อข้างหน้า สรุปช่วงท้ายนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากจะเสียเวลาทั้งชีวิตในการใช้ชีวิตและการทำงาน ให้คุณทำสิ่งนี้ครับ ข้อหนึ่ง จัดลำดับความสำคัญของงานว่าคุณต้องทำอะไร ไม่งั้นคุณจะเสียเวลาไปกับงานที่ไม่สำคัญ ข้อสอง จะลงมือทำอะไรก็ตามให้มีสมาธิจดจ่อ แน่วแน่ โฟกัสกับสิ่งที่ทำ ไม่ยอมให้สิ่งใดมาทำให้ไขว้เขว เพราะว่ามันจะทำให้คุณเสียเวลา เช่น ทำงานไปก็ทำงานไป ไม่ใช่ว่าทำงานไป เม้าท์มอยกับเพื่อนไป หรือว่าไถโซเชียลมีเดีย ข้อสาม รู้ว่างานอะไรสำคัญและไม่สำคัญ และที่สำคัญ หากมีสิ่งใดมารบกวน ให้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน ข้อสี่ วางแผนที่คุณต้องทำไว้อย่างชัดเจนจะช่วยให้คุณประหยัดเวลาได้มากขึ้น เพราะคนส่วนใหญ่ไฟลนก้น แล้วก็ใช้เวลาในการค้นหาบางอย่างในขณะที่ทำงาน ทำให้เสียเวลามากๆ เพราะฉะนั้นการวางแผนจะช่วยให้คุณใช้เวลาอย่างคุ้มค่าและประหยัดเวลาด้วย ข้อห้า ทำ to do list รายการสิ่งที่ต้องทำว่าอะไรที่คุณต้องทำก่อนและทำหลัง จงเริ่มทำงานที่สำคัญที่สุดก่อน และทำงานสำคัญรองลงมา อะไรคืองานที่สำคัญที่สุด ก็คืองานที่มีผลกระทบกับคุณมากที่สุดยังไงล่ะ ข้อหก ในการที่คุณเริ่มลงมือทำอะไรก็ตาม ให้โฟกัสไปที่สิ่งที่คุณต้องการ ไม่ใช่สิ่งที่คุณกลัว หากคุณมัวแต่โฟกัสและกังวลสงสัย มันจะเสียเวลามากขึ้นในการทำงานและการใช้ชีวิตของคุณ ข้อเจ็ด ถ้ามีความผิดพลาดในการทำงาน หรือว่าอาจจะเป็นการใช้ชีวิต ให้คุณมีสติและใจเย็นๆซะก่อน เพราะว่าบางครั้งเนี่ยมัวแต่เสียเวลาโทษคนนู้นคนนี้ โทษสถานการณ์ต่างๆ หาคนผิด หาคนว่าใครถูกบ้าง ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยครับ มีแต่เสียเวลา จงใจเย็นและมีสติ และเรียนรู้ว่าจะทำยังไงต่อไป และนี้เป็นเจ็ดข้อถ้าหากว่าคุณรู้เรื่องนี้ คุณจะไม่เสียเวลาในการทำงานและการใช้ชีวิต ใครเห็นว่าเป็นประโยชน์พิมพ์ให้หน่อยครับว่าเป็นประโยชน์ Motivation Podcast สวัสดีครับ